เป็นพระอุโบสถ กับวัดโพชัย หลวงพ่อพระใสนะครับ เราก็จะได้เห็น นะครับประวัติที่ ตอนเรา หลวงพ่อพระใส ลงแม่น้ำโขงมานะครับ แล้วก็จะ ขณะ พระสุขพระเสริมพระใสนะครับถูกซ่อน อยู่ในบริเวณภูเขาควายนะครับ ซึ่งเจ้าเมืองนำไปซ่อนไว้เพื่อเวียงจันทร์เกิดฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อัญเชิญ ให้ขึ้นขี่ลงแพ แล้วก็มา พอถึงลำน้ำโขงน้ำโขงกว้าง ได้เกิดพายุพัดโหมกระหน่ำครับ แท่นของพระศุกร์ ได้แหกจมลงไปในน้ำบริเวณนี้จึง มีนามว่าเวินแท่นจนบัดนี้นะครับ แล้วขบวนล่องแพต่อมาจนถึงปากนา น้ำงุมพระศุกร์แห่ แพจมแม่น้ำโขงพันท้องฟ้าก็สงบเงียบ บริเวณนั้นจึงนามว่าเวินสุขนะครับ ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับขบวน ไปถึงหนองคาย พระเสริมก็ได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระใสก็ได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณ วัดหอกองวัดประดิษฐ์ ธรรมคุณนะครับ สมัยรัชกาลที่ 4โปรดเกล้า คุณไว้วรธานี และ เจ้าเหม็นข้าหลวงได้อัญเชิญพระเสริมและพระใสลงไปกรุงเทพ และขบวนเกวียนของพระใสจากวัดหอกอง จังหวัดโพชัย เกิดเหตุขัดข้องเกวียนไม่สามารถไปต่อไปได้ครับ ท้ายที่สุดก็ เกวียนก็หักลงแม้จะนำเกวียนมาเปลี่ยนใหม่แต่ ไม่เป็นประโยชน์จึงตกลงกันว่าพระใสจะประดิษฐานไว้ที่วัดโพชัยส่วนพระเสริมลงไปกรุงเทพอยู่วัดปทุมวนารามครับ ปีพ.ศ. 2515พระเทวี วุฒิกรเจ้าอาวาส ได้ดำริสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นบริเวณเงินทุนราว3 ล้านบาทแต่ไม่สำเร็จได้มรณภาพเสียก่อน ปี 2020พระราช พระปหามุนีเจ้าอาวาสองต่อมาก็ได้สร้างสำเร็จ กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนางเจ้าบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ครับเสด็จ มาประกอบพิธีพระอุโบสถตรงนี้นะครับ นี่ครับตามเล่าเรื่องมากันนี้ กันเราก็จะออกแล้วนะครับ นี่ครับ ออกแล้วที่ทางออกเลยเนี่ย สาธุสาธุ